คนเจ็ดประเภทค่ะ ที่คุณควรอยู่ให้ห่างถ้าวันนี้อยากประสบความสำเร็จ คนน่ะ ที่เราคบอ่ะ สิ่งที่เราต้องแลกในการคบ คือเวลา เวลาก็เหมือนสายน้ำอ่ะไหลไปแล้วไม่มีทางย้อนกลับมาได้เลย เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องพิจารณาว่าเราควรทุ่มเวลาให้กับคนแบบไหน เพื่อเวลาที่เราเดินทางไป เราจะได้เดินทางไปสู่ความสำเร็จ เราต้องคัดกรองให้ดีค่ะว่าคนที่คู่ควรและเดินไปกับเรา คือใคร เพื่อลดระยะเวลาที่เราต้องเอาไปแลก และรู้ว่าเขาคือเพื่อนที่ดีหรือไม่ดีค่ะ เพื่อนประเภทที่หนึ่ง คือเพื่อนทรยศหักหลัง เคยไหม เวลาที่เราสนิทกันเรามีความลับมันสมมุติเราทำธุรกิจด้วยกันเนี่ย เขารู้หมดเลยค่ะ ว่าเรามีคู่ค้าตรงไหนบ้าง เราไม่ได้ปิดไง เพราะเราคิดว่าเขาคือเพื่อน แล้วก็สร้างความไว้วางใจให้กับเรา วันหนึ่งค่ะ ทรยศหักหลังเราไป คนประเภทนี้เวลาดูอะ ดูง่ายๆเลยว่า เอาเราไปนินทาว่าร้ายไหม หรือมานินทาว่าร้ายคนอื่นให้เราฟังหรือเปล่า เพราะถ้าเขาทำแบบนั้น สุดท้ายเขาก็เอาเราไปนินทาว่าร้ายเช่นกันค่ะ สอง คนคิดลบอยู่ตลอดเวลา ทำไมต้องบอกว่าต้องอยู่ห่างๆคนประเภทนี้ เชื่อไหมในวันที่เรามีปัญหา แล้วเรามองแต่ปัญหาด้านลบอะไอเดียของเรามันจะไม่เกิดขึ้น เราจะไม่มีสติไปคิดแก้ไขปัญหา เราจะรู้สึกหดหู่ อุ้ยทำไมฉันต้องเจอกับปัญหาเหล่านี้ ทำไมอะทำไม ทำไม ทำไม แต่ถ้าคุณคบกับคนคิดบวก เราจะทำกันอย่างไรดี คำว่าทำไมกับคำว่าอย่างไร มันสั่งการไปที่สมองแตกต่างกัน ยิ่งถ้าคุณคบกับคนคิดลบแล้วแล้วก็ คุณจะมีคำถามแต่ว่าทำไม ทำไม ทำไม ไม่ได้ไปต่อสักทีค่ะ ข้อที่สาม คนไม่มีสัจจะ ผิดคำพูด คุณเคยเจอไหมคะว่า คุณรับปากไปแล้วเพราะคุณเชื่อใจว่าเพื่อนของคุณเนี่ยสามารถทำในสิ่งสิ่งนี้ได้ เขาบอกว่าเพื่อนเคยพูดนี่ เพื่อนเคยรับปากไว้นี่ สุดท้ายคุณไปพูด คนที่เสียเครดิตอ่ะ ไม่ใช่เพื่อนนะ แต่เป็นคุณที่เป็นคนรับรอง เพราะฉะนั้นเพื่อนแบบนี้สร้างความเสียหายให้กับเราค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ เพื่อนที่ไม่เคยเก็บความลับของเพื่อน พอรู้ความลับของเราเขาหน่อย โอ้โห เหมือนโทรโข่ง รู้กันสามบ้านเจ็ดบ้าน รู้ยันข้ามจังหวัด คนประเภทนี้นะคะ รู้เรื่องของใครไม่ได้หรอกค่ะ คุณเคยสังเกตไหมว่าเอาเรื่องของเพื่อนมาพูดเป็นมุกตลกในวงสนทนา เขาตลกอยู่คนเดียวค่ะ แต่เพื่อนไม่ได้ขำด้วย คนประเภทนี้แหละ อยู่ห่างๆเข้าไว้ค่ะ ห้า คนเอาเปรียบคนอื่นอยู่ตลอดเวลา คนเอาเปรียบคนอื่นน่ะก็เหมือนคนเห็นแก่ตัว ตอนที่คุณให้ประโยชน์เขาอ่ะ คุณจะไม่ได้รู้สึกอะไรและไม่เห็นด้านนี้หรอกค่ะ แต่ตราบใดที่คุณทำให้เขาต้องเสียผลประโยชน์จากการกระทำของคุณเมื่อนั้น คุณจะได้เห็นในอีกมุมมองหนึ่งของเขา สังเกตง่ายๆค่ะ ถ้าเขามีเพื่อนหรือคนใกล้ชิดของเขาเคยโดนเขากระทำแบบนี้ คุณเองก็ต้องระวังค่ะ หก ทำให้รู้สึกแย่ทุกครั้งที่เจอ กำลังอารมณ์ดีกำลังจะเฮ้ยแก ฉันถูกหวย เฮ้ยหวยปลอมหรือเปล่านะ ดับฝันขึ้นมาทันทีเลย ไม่เคยมองในแง่ดี ทำให้เรารู้สึกแย่ เฮ้ยเราซื้อรถมาใหม่เลย บอกเฮ้ยรุ่นเนี้ยมันเก่าแล้ว ไม่ได้แสดงความยินดีชื่นชมกับความสำเร็จใดๆของใครเลยค่ะ จะอยู่ด้วยทำไมคะ ทุกข์ใจเปล่าๆค่ะ และคนประเภทสุดท้าย ไม่เคยให้ความสำคัญกับปัญหาของคนอื่น เวลามีเรื่องจะปรึกษากันหารือกันสักทีนึง คุยแต่เรื่องของตัวเอง ไม่เคยคิดจะฟังใคร ไม่เคยคิดจะรู้เลยว่าเพื่อนคนนั้นมีปัญหาอย่างไรบ้าง รู้อย่างเดียวว่าเฮ้ย ตรูมีปัญหานี้นะ ฟังกูด้วย แก้ให้กูด้วย พอคนอื่นจะพูด อ้าวหยิบยกปัญหาใหม่มา แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่เราจะได้แก้ปัญหาของเรา เมื่อไหร่เราจะได้ไอเดียที่ดีสำหรับเราคะ แล้วคนเจ็ดแบบนี้ถ้าอยู่ห่างๆแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ